ครับผม คลิปนี้ก็ หลังจากทานข้าวเสร็จก็ มีอะไรจะปรึกษานะ FC นะปรึกษาว่าประตูห้องน้ำมันจะเปิดยังไงดี FC นะ ทีมงานว่าไงทีมงานเรา อีกกี่
เปิดเข้าก่อน
หรือว่าเปิดขึ้นบน
เหมือนรถซุปเปอร์คาร์
เดี๋ยวหรือว่าเปิดลงล่าง
เปิดปีกอะเปิดปีกขึ้นบนอะมันไม่จะ
เออเดี๋ยวโอ้โห เอาทางการนะทางการทางการนะทางการหน่อย
คล้ายๆนาคา
เจ้าแล้วเป็นทางการ
เดี๋ยว นะห้องน้ำเปิดยังไงดี FC นะ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากเห็นคอมเมนต์จังเลยตอนนี้นะครับผม FC นายว่าไง เด้เปิดทางไหน
เปิดเข้าหน่อย
เปิดเข้าข้างใน
เปิดออกนอกเกะกะ
น้องเกะกะ
เปิดขึ้นข้างบนก็น่ารำคาญ
ขึ้นบนแบบซุปเปอร์คาร์อะเปิดประตูเนี่ย
น่ารำคาญนู่นเปิดเข้าไปข้างใน
ในเอาไงใน เอาไงคิดยังไง
ผมว่านะ
เออ
ประตูเนี่ย
อืม
เราใช้เป็นกระจกเลย
โอ้แต่แล้วไม่ทางการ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  ทางการหน่อย
ทางการใช่ไหม
เออ เข้าในหรือออกนอก ง่ายก่อนเบื้องต้นก่อน
มือเลย
เบื้องต้นใช่ไหม
มือ
เข้าในออกข้างนอก
ประตูมันมาอย่างนั้นใช่ไหมเราปิดเข้าข้างในฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้
เข้าข้างในฝั่งซ้ายใช่ไหม
เพราะว่าฝั่งนั้นมันจะไปติดโถส้วม
อ๋อ
มันจะเปิดไม่ได้
นี่ไงติดฝั่งนี่ถูกแล้ว
เออ อ๋อ คือเปิดเข้าในฝั่งซ้ายอีกกี้ยังไง
ผม ไม่เห็นความคิดแบบนั้น
ยังไง เอาคุณพูดสิ ผมถามคุณนี่ คุณเปิดลงดินเหรอ ไม่ได้
คุณจะเปิดเอาข้างนอกเหรอ
เอาก็ยังไงเอาคิดเอง
คุณอยากให้มันเกะกะเหรอ
ถ้าเป็นผมอ่ะเดี๋ยว คุยถ่ายคลิปเออโอ้แต่เดี๋ยว <laughs> เนี่ยคือโถส้วมตัวนี้ครับไอ้ที่โถส้วมฝั่งขวานะครับผม
เกิดปัญหาใหญ่
ก็เนี่ยยังไงวะ
ยังคุยกันไม่ลงตัว
มานี่แหละ มาฝั่งนี้แหละอย่างที่ทีมงานว่าแหละ
FC ECU สวัสดีฮะ ตอนนี้ทีมงานเรายังไม่ลงตัวกัน เรื่องประตูห้องน้ำ
ลงแล้วลงแล้ว
จะเปิดไปทางไหน
เออ
แดงคือบอกว่าเปิดขึ้นข้างบน
เออนั่นแหละ
มั่วมั่วอย่ามั่ว
อ้าวไม่ใช่เหรอใครบอกขึ้นข้างบน
น่ารำคาญเปิดขึ้นข้างบนอ่ะ
เออเดี๋ยวก็บอกว่าเปิดลงล่างลงดินโน่น
เปิดลงล่าง
เปิดข้างล่างก็น่ารำคาญ
เออ
พี่บ่าวบอกว่าเข้าข้างใน
เออเออเขา
เข้าข้างในด้านนี้
โดยรวมคือเข้าข้างในแหละนะ
ด้านซ้ายประตูเนาะถ้าเราหันหน้ามาเข้าใช่ไหม
เออเออ เออ
เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นโถนั่งใช่ไหมถ้าเปิดฝั่งนี้อาจจะติด
ดีเนาะ เออ ใช่
แต่ผมคิดว่า ถ้าเราเปิดฝั่งนี้อ่ะ
ขวาเหรอ
ได้ไหม
ถ้าขวาเหรอ
เราจะดับเบิลไหม
เปิดออกมาไว้ฝั่งนี้ได้ไหมเปิดข้างนอกแล้วมาทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวมันจะ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
เพราะข้างในเผื่อระวางทางวางอะไรมันก็เกะกะไง เพราะว่าห้องน้ำมันก็ไม่ได้ว่ากว้างใหญ่มากเนี่ยเปิด
เออ
ไหนไหนเจ้าจะเปิดไปไหน
มานี้นี่มาทางนี้
เปิดออกนอกฝั่งขวา
นี่ไง นี่เปิดมาแล้วก็แปะไว้ฝั่งนี้นี่ชนเหล็กนี่
เออ ก็ได้เหมือนกัน
ปึ้ง
เนาะก็พี่นะดู
ได้ไหมล่ะ
ก็ได้ก็พี่
ถ้าไม่อยากให้มันมีประตูเปิดเลยเราไม่ต้องใส่
มันเกะกะ
เอาผ้าม่านป่ะ
ประมาณเลยเอาสาดเอา
โอ้ทำสักขนาดนี้แล้วเอาผ้าม่าน
ไม่ใช่เจ้าฟังนะ
เออ
ตรงนี้นะยายนางนะจะนึ่งข้าวจะนู่นจะนี่จะนั่น
เออห้องครัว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 
อันนี้คือห้องครัวถ้าเจ้าเอาประตูออกตรงนี้น่ะ
เอ อเออ เออดีดีใช่ใช่
เกะกะ
ช่างครัวเอ๊ะห้องครัวมั้ย
โอ้นี่ได้จริงอยู่แต่ว่านี่ห้องครัวใช่ไหมนี่พื้นที่ตั้งเยอะนี่แต่ว่านั่นน่ะ
เจ้าเชื่อค่อยเถอะ แล้วก็เวลาลมตี
ไม่
เป็นหุงข้าว
ตึ้ง
สรุปคือข้างในแหละเพราะตรงนี้ใช้งานเยอะอยู่
ตึ้ง เออ
ให้ห้องน้ำไปเลย
อ๋อ โอเค
ฝั่งซ้ายนะครับ FC นะ ฟันธง ธงฟัน
ไปฟันธงทำไม
ฟันแล้ว สัญลักษณ์ฟันธง
สรุปคือเอ้า
เปิด เข้าข้างในฝั่งซ้าย
แล้วจะมาถาม
ปั๊บครับเปิดปุ๊บหมุนปุ๊บ
ปึ๊บ
นั่งปั๊บ
ปั๊บ
นะ
ถามหาประเด็น
จบนะใช่ไหม
อืม
เปิดยังไงอย่างนี้นี่กว่าดึงมันนี่ขี้แตกเลยขี้ออกเลยนี่
เออ
แต่ว่ากูขี้
น่ารำคาญ
ในดู คุณดึงมันออกแล้วนี่โผล่แล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่พากินข้าวอยู่
อันนี้โผล่นี่โผล่นั่นนี่ นี่ปุ๊บปั๊บใช่ไหมดึงปุ๊บโผล่ปุ๊บมันได้
มา เอามันไม่ใช่มันก็ถามความคิดเห็น
เนี่ยผม เซตัวอย่างให้ดู
เราก็ออกความคิดเห็นไง
นี่คุณเข้าในปั๊บแม่เข้าในปั๊บคุณ
ส่วนจะสรุปยังไงก็ว่ากัน
ดึงประตูปุ๊บนี่แตกให้มันแตกข้างในใช่ไหมร้านอยู่
คอยกินข้าวอยู่
เดี๋ยวมันได้ข้างนอกใช่ไหมล่ะ
อย่ามาเว่าเรื่อง
คุณนั่นเหตุผลไม่ได้เลยมันผ่าน
คุณกินคงกินข้าวดูสีเหลืองๆในจานนั่นนะคุณดูสิอะไรคุณบ่าวไทโส้เขากินข้าวกินน้ำอยู่
ไม่เกี่ยว นั่นแหละตัวอย่างนะ ผมลองนี่นะ
สรุปเปิดด้านใน
ครับผม
ถามให้คุณมีประเด็นคุณยังไม่รู้อีก
โอ
ไม่จริงๆเราผมงงไง
้ เอาตามนั้นแหละ
ดูเลย
ก็สรุปจะเปิดประตูด้านในเอาพี่บ่าวก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ
โอเค
แข็งเลยคุณนะ เอ้ย
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ย ไส้ทะลัก
รุดไม่เป็นไรได้อยู่สัมพันธ์ก็ได้อยู่
แข็งหน่อย เดี๋ยวละทำไม่อยู่
ได้อยู่
เอ๊ะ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 
เก็บอีกก็ขึ้นอีกสักมุมหนึ่ง จะได้มาฉาบง่ายๆเนาะมือเนาะ นะ FC นี่ก็ไหนๆก็มาดูแล้วก็ให้ FC ได้ดูว่า ตอนนี้ห้องน้ำเป็นไงถึงไหน FC นี่ครับสรุปแล้วก็ เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเย้ นะฮะข้างบนก็จะปล่อยโล่งแบบนั้นเลย FC เพื่อเป็นการระบายด้วยแล้วก็ฝั่งข้างหลังนี่ฮะเรา
โอ้
ก่อชนแหละ
กินเขาอิ่มเลยลุกบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบาย กินออกไปข้างนอกเลย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแล้วก็จะทำการ ฉาบนะครับฉาบใน FC แล้วก็เหลือนี้
เจียว
งัดเหล็กตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวจะก่อตรงนี้อีกเสริมอีกนิดนึงนะครับตรงบนประตูนี่แหละ
มาหาเหยื่อบ้องตัวนั้นเลย
เพราะว่า จะได้สวยงามด้วยจะได้มีตัวรับลักเหล็กข้างบนด้วยเนาะ เอาให้ดูคร่าวๆรอบด้าน
เราจับเสียมต่อใช่ไหม
รอบด้านเลย
สรุปดูห้องน้ำก็ได้แล้วตามที่
กินกาแฟเด้อ
สวยงาม
ทีมงาน
จ้าจ้า
น้ำเดือดแล้วได้เด้งเลยได้
โอเค
เอามาหนู
สวยไหมสิ ถือว่าเหมาะเจาะกับบ้านของยายนางอยู่นะผมว่านะ ดูครอบคลุมรอบด้านสำหรับการใช้งานเนาะ น่าจะ
โอ้โหน่าใช่
เหมาะที่สุดแล้วแหละดีที่สุดแล้วแหละสำหรับ สิ่งที่พวกเราทำนะนะครับนะ ถือว่าสำหรับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับยายนาก็พอใจอยู่ พี่ก็ไม่รอช้า จับต่อไม่รอแล้วนะ
แล้ว รอทำไม
ป้า น่ะ ป้าน่ะ ป้าน่ะ ป้าน่ะ
น้ำไหลเลย น้ำไหลเต็มแขนแล้ววะ
บอก ป้า ถุงมือตัวเซน้ำไปแม่นบ่ สวยเลยขนาดจับสวยเลย
ไม่ค่อยกิน
โอ้ลองดีนะไม่ได้ถ่ายลอง
คือชิมเบิ่งแน่อันนั้นน่ะบางน้ำ
หนูบ่กินสับปะรดได้
แม่นบอก
ก็ให้ดู
อ้าวหนูบ่กินแต่ไหนจะได้
การทำของพี่บ่าวไปเลย
เอออย่างนั้น
ฟับฟับนี่พี่น้อง
เอาใบมองนี้เอายังห่อไว้เอากินนะ
ปับ
หนูไม่กินสับปะรด
ปับคน
อ๋อคือไม่เคยกินนะห้องยายนางแน่นี่
กินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กินจะได้ใครกินของมือเป็นกระติบ
ไปล่ะ
นี่
โทขนาดแท้
อ๋อคือกันยังไง
กินแบบป่าชิมเบิ่งนี่ห้องนี้ แล้วปลารสเหรอ
สั่ง เออ
มัด
ขอบคุณค่ะ อ๋อห้องน้ำเนาะ ลึก
แต่ก็ยาย
หล่อจริง
จ้า
เออ คนทำหล่อแล้ว
โอ้
ยายบอกว่าคนทำหล่อมากเลย
ยลูกเนาะเฮ็ดคักขนาดลูก
ครับบอ
ครับพ่อยาย
เออคือดิ
คัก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 โอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
้ย ลึก
สาธุบอ
ไฟเห็นกันย่องนี่
เออเขาทีนี้เขาห้ามดีเลย
เฮ็ดคัก
เออย่องที่ใส่
ป้าอยู่ไส
บออีหลีนะ
มันเป็นอะไร
ป้าอยู่
ปอเฮ็ดคักขนาดลูกเว้ย
ป้าเอ้ย
เกือบได้ตีปากคนเลยเมื่อกี้
นะเออ
ป้าอีตาหน่อยมาบอกให้คอย
นี้
โอเคเอ้ย
บอกพวกเพิ่นนะ
พอดีเลยพี่น้อง
ถามป่านี่นอกป่าอีตาหน่อยบ่ได้พี่น้องบักมอนเนาะ
มือ
สวยสวยสวย
บนนะฮะเฮ็ดกินมุงนี่
แม่ตรงนั้นเป็นขั้วครับผมตรงนั้นเอาไว้เป็นพื้นที่ในการทำมาหากินนะครับผม
ป้า บอกให้เพิ่นฟังแน่เขาจะมาบอกว่านึงเพิ่นบ่ใหญ่ดอกเพิ่นเกลียดขนาด
นะครับผม ไอ
เฮ็ดแต่หัวกระโปงเขาอะจำไม่ได้นะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ชายซอย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจัดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็
บ่ใหญ่มา
บ่มีหยังเลยล่ะงานมื้อนี้ห้องน้ำก็ถือว่าเหลือเก็บข้างหน้า
โอ้คอยก็หาแนวอันนี้คอยเนาะ
นะครับอีกนิดนึงนะครับนี่
บ่
เอาไปใส่นี่
เฮ็ดคักเลยลูกเอ
ใส่ข้างหน้านิดนึ
เออหนูเก็บ
้
ง
ครับบอ
ในถังหันละ
ยงามงามรอ
ครับผม
แล้วก็จบแล้ววันนี้ภารกิจห้องน้ำ FC ทุกท่านนะ
โอ้ย มามีตาสงสาร
คุณยายมาชม
ครับก็
ข่อยเนาะป่าเนาะ
ต่อหน้าต่อตาอยู่นะ
ถือว่า
เออมองเฮาซ้ายไส้
เสร็จสิ้นภารกิจการทำงาน
บ่ไผเห็นก็คัก
ห้องน้ำ
เนาะ
แล้วนี่
บ้านยายนางของพวกเรา ถึกใจเนาะยายเนาะ
อืม
ไก
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ยายมักแล้วยายมักแล้วนี่
น่านเห็นหมอคุณยายก็ยังบอกว่ามากเลย
ยายมักบ่
มัก
นะ
มักสร้างบ่
<laughs> ยังมักสั่ง
บ่มัก บ่มักสร้างเฮ็ดงานบ่วะเนาะงามเนาะ
บ่เออ
โอ้นั่นแหละเออ
นี่นี่นี่ยายบ่มัก
พี่เบา
เออ
ดักสั่ง
โอ้ยายบ่มักดอกสางเออ
ว้าย บ่สายมักการเฮ็ดงานน่ะนะ
มักการทำงาน
เออนั่นแหละ
มักคนเฮ็ดงาน
ดีใจลูกน้ำร้านลูกร้านในห้องน้ำกูบอกไปด่า
เออครับผมงามเนาะเจ๊เนาะ
เออ
คุณยายมาถึงขั้นก็บอกว่า
ลุงหลานเฮ็ดคักแล้วยายเว้าหัน
เออนะผม คักแล้วคักแล้ว
คักแล้วคักเจอ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คักแล้วขอบมากครับผมขอบคุณยาย ก
เออ อ๋อไป
็
คุณยายมาชม
ลึกเนาะ
คุณยายชมนี่เป็นกำลังใจให้ผมนะนี่เนาะใช่ไหม
แมน
ให้กำลังใจมากมาย
กำลังใจตัวเป็นๆ
บ่
เออเออครับ
มาถึงที่ก็มีแห้งพี่น้อง
ไม่ใช่มาโอ้อะไรอะไรนี่อะไรนี่ <laughs>
เออมาบอก
โอเครอสวัสดีครับ
ป่าเอ้ย
อ่ะนะก็
ไป